ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมา เล่นกันในหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่อง ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเล่าไพ่จะเล่าเรื่องออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยว ถ้าให้ไพ่เล่าเรื่องไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวสรุปเรื่องได้ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหัวข้อกันเนาะ ลองดูว่าพลังงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวลองดู เนาะ ไพ่บินอีกแล้ว สับไปสับมาไพ่ก็จะบินอย่างนี้ ตลอดตลอด ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ขนาดเป็นคนมือใหญ่แล้วนะ แล้วก็ไพ่สำหรับนี้จะค่อนข้างใหญ่ด้วย ไม่เหมาะกับคนที่มือเล็กๆนะ เอาละมา มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าพลังงานวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนที่เข้ามาลองเช็คพลังงานก่อนได้ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ช่างหัวมันเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรที่แบบจะต้องไปเก็บไปคิดอะไรมากไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะมาดูแบบหลายๆคนไม่ได้มาดูแบบ เออทุกคนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำธาตุดิน อ่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะจริงๆแล้วก็ดูได้ทุกธาตุนั่นแหละนะคะได้ Nine of Cups Four of Cups Nine of Pentacles แล้วก็ The Empress นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ที่เข้ามาเนี่ยก็อยู่ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความสุขสุขสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็อยากจะปลีกวิเวกคนเดียวด้วยมีพลังงานที่รู้สึกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆอยากใช้ความคิดบางอย่างอาจจะคิดในเรื่องงานเรื่องการเงินหรือสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนแต่ถึงแม้ว่าจะมีสถานะกับ ถึงแม้จะมีความรู้สึกกับใครบางคนเนี่ยแต่คุณก็ยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมีบางอย่างที่แบบอยากจะปิดกั้นเอาไว้อยู่ยังไม่ได้อยากให้ความรู้สึกหรือว่าเทความรู้สึกมอบความรู้สึกนี้ให้กับใครสักเท่าไหร่ นะคะหรือในบางคนเนี่ยเรามองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่เคยเชื่อไหมว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เรา คนที่ทำบุญมาเยอะๆเนี่ยจะมีเทวดาประจำตัวซึ่งเขาอะ จะ เป็นผู้ช่วยอย่างหนึ่งก็คือเขาจะสามารถรู้ว่าคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของเราเนี่ย เป็นคนที่เหมาะสมไหมเราจะไม่พูดว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีจริงๆแล้วเราอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนดีแต่เนื้อแท้เนื้อข้างในเลยอ่ะเขาอาจจะมาด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์กับเราก็ได้นะพอซื้อแม่ซื้อหรือเทวดาประจำตัวเนี่ยก็จะพยายามปกป้องแล้วก็กันออกไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีพลังงานที่ว่าเออถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาเราก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากเปิดใจอะไรนะตอนนี้ฉันอยากจะโฟกัสไปที่การหางานการทำเงินหรือการที่จะเข้ามาดูแลตัวเอง อ่าการพัฒนาตัวเองมากกว่าอยากทำตัวเองให้มีความสุขมากกว่านะคะพลังงานใน คนที่เข้ามาก็จะโดยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวค่ะ ช่วงนี้คนที่เข้ามานะ ที่มีพลังงานประมาณนี้ มีเรื่องราวที่มาที่ไปยังไงนะ อืม จะมีเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เข้ามาไหม โอ้ สิบดาบ Strength อ่า คิงถือถ้วย The Star นะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยก็เอ่อนอกจากมีเสน่ห์แล้วยังคิดว่า มีได้ไพ่สิบไม้เท้ามาด้วย มีเรื่องงานหรือความรู้สึกบางอย่างที่ต้องแบกรับ มีภาระค่อนข้างหนักนะตอนนี้ อาจจะมีงานที่ค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ อืม แต่คุณก็ผ่านมันไปได้นะ คือคุณอาจจะคิดว่าปริมาณงานที่มาในช่วงนี้เนี่ย มันงานมันเยอะนั่นแหละ อาจจะต้องกลับมาตั้งสติ แล้วก็ทบทวนตัวเองก่อนว่าอันไหนที่มีความสำคัญมาก งานอันไหนด่วนเป็นอันดับที่หนึ่ง งานอันไหนรอได้ อ่า นะ ซึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าการ ทำงานหรือไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในสถานะความสัมพันธ์อะไรที่มันจะต้องแบกกันหนักๆเนี่ย เชื่อว่าคุณยังสตรองแล้วก็เข้มแข็งกับมันได้อยู่นะ เพราะมีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ แล้วก็มี King of Cups กับ The Star ขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองมีเสน่ห์มากเลยนะ มันอาจจะไม่ใช่ใครที่มาแอบชอบ คือหลายๆคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือทั้งผู้ชายที่มองเห็นคุณเนี่ย อาจจะเดินมากับเพื่อน สี่ห้า คนน่ะ เขาจะเห็นคุณโดดเด่นกว่าคนอื่น มีความน่ารัก มีความสดใส มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วเวลาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่า เออ มันสบายใจนะ มันสบายใจที่ได้เห็น ได้พูดคุย ได้แชร์ความรู้สึกกัน คุณเหมือนกับว่าเป็นพลังงานดีๆให้กับอีกหลายๆคนเหมือนกัน แล้วก็ในช่วงเนี้ย คุณกลับมาดูแลตัวเอง คุณกลับมารักตัวเอง คุณเคลียร์พลังงานที่ ที่เรียกว่า energy ไม่ดีเนี่ยออกไป แล้วก็สามารถเสริมสร้างพลังงานตัวเองใหม่ๆได้ตลอดนะ คุณมีความสุขกับตัวเองอะช่วงเนี้ยนะ ถึงแม้ว่าจะมีภาระหน้าที่การงานที่หนักไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คุณผ่านมันไปได้นะในช่วงนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า แล้วอ่าในอีกระยะหนึ่งไม่รู้แหละว่าจะอาจจะสักภายใน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนเนี้ยคุณจะพบกับเหตุการณ์อะไรบ้างแต่ที่น่าสนใจนะ จะมีใครเข้ามาสานสัมพันธ์ใหม่ๆไหม หรือว่าคนของคุณจะเป็นยังไง หรือบางคนที่เข้ามาเราว่าพลังงานวันนี้คุณไม่ได้โฟกัสที่ ความความรักกันนะคุณโฟกัสที่ตัวเอง คิดว่านะวันนี้ ไพ่ ไพ่เด็กถือเหรียญอ่ะเดี๋ยววางซ้อนกันเลย King of Pentacles หกถ้วยแล้วก็สิบดาบอ่ะนะจะบอกว่าในช่วงนี้ในอนาคตที่ที่อาจจะต้องเจอนะบางครั้งเนี่ยการที่คุณคิดว่าการทำงานหาเงินการเก็บเงินคุณมองว่าการที่อนาคตเนี่ยที่คุณจะมีเงินเยอะๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณจะสรรหาทุกวิถีทางที่จะสร้างมันขึ้นมาแต่ก็ระวังเรื่องความเครียดความวิตกจริตบ้างนะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบนึกถึงในวัยเด็กในอดีตที่ผ่านมาอาจจะบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ค่อยมีเงินเลยฉันตกอยู่ในความลำบากฉันเคยลำบากมาก่อนตอนเนี้ยฉันสามารถหาเงินได้แล้วฉันก็จะต้องพยายามทำงานให้หนักๆๆมากขึ้นแต่อย่าลืม balance ตัวเองด้วยนะคะเพราะว่ายิ่งเราทำงานหนักมากเท่าไหร่เราจะยิ่งใช้ทั้งแรงกายแรงใจรวมถึงพวกร่างกาย energy ต่างๆมันจะตกไปนะดูแลสุขภาพด้วยไพ่สิบดาบนี้ก็แค่อยากจะบอกว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าการที่คุณไปเครียดอืมกับทุกเรื่องที่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะอาจจะทำให้แบบเออมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยอันนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งนะการหาเงินที่ได้มาถึงแม้จะมีราชาเหรียญคุณหาเงินได้มากก็จริงเริ่มนับจากหนึ่งแบบจากเด็กมาเป็นราชาเลยเนี่ยคือแบบเหมือนกับคนที่รวยแบบก้าวกระโดดอะเหมือนแบบเอออาจจะได้มรดกหรือได้อะไรหรือว่าอยู่ดีๆก็ถูกหวยพลิกชีวิตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจากอดีตที่เออไม่ค่อยมีตังอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วมันก็อาจจะทำให้คุณแบบประมาทในชีวิตหรืออาจจะแบบลืมดูแลตัวเองลืมดูแลสุขภาพนะอันนี้ก็ <coughs> ขออภัยค่ะอันนี้ก็อยากจะให้ฝากให้ระวังไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปวิตกอะไรมากอะไรจะเข้ามาก็พิจารณาดูดีๆนะหรือในช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆหรือคนเก่าๆที่จะเข้ามาอาจจะทำให้คุณต้องคิดหนักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยบาดหมางหัวใจกันไปหรือคนรักเก่าที่เคยทอดทิ้งคุณไปอืมหรือความสัมพันธ์อะไรที่อดีตที่มันเคยเลวร้ายมันอาจจะกลับมาทำให้คุณเครียดนะก็อาจจะเป็นบางพลังงานก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็จะบอกว่าไม่ต้องไปคิดมากหรอกคุณดูแลตัวเองดูแลร่างกายตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณเนี่ยดูแลตัวเองได้อย่างดีที่สุดอยู่แล้วนะแค่ความเครียดนิดๆหน่อยๆที่มันเข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะต้องไป ลองไปเปลี่ยนไปโฟกัสเรื่องอื่นดู คือมันห้ามความคิดไม่ได้หรอก แต่ว่าเราก็ลองลองปรับดูก็ได้ว่าอ่ะโอเค ฉันจะคิดถึงเรื่องนี้ สิบ นาทีนี้นะ จบ สิบ นาทีปุ๊บ ตั้งนาฬิกาไว้ปุ๊บจบแล้ว โอเค ฉันไม่คิดละ เดี๋ยวฉันไปคิดเรื่องอื่นต่อนะ หรือเดี๋ยวฉันจะไปแบบเออนั่งสมาธิหายใจทิ้ง จริงๆแล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับ การดึงสติ ลองนั่งสมาธิดูตั้งเวลาไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที ครั้งแรกลองคิดดูว่าตอนที่เรานั่งเนี่ยเราคิดอะไรฟุ้งซ่านไหม อ่ะ พอหมดเวลา สิบห้า นาทีมาดู อ๋อ ยังคิดอยู่ ตั้งเวลาใหม่ สิบห้า นาที นั่งสมาธิแล้วก็ลองดู ไม่ต้องไปสนใจยุบหนอพองหนอน่ะ หายใจเข้าหายใจออกอะไรก็ไม่รู้แหละ นั่งแล้วก็มองดูตัวเองแต่ว่าเราเผลอแวบไปคิดอะไร ไร้สาระบ้างหรือเปล่า ใจลอยอะไรไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ ลองลองฝึกดูมันจะเป็นการดึงสติอย่างหนึ่ง พอเราเริ่มฝึกแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกว่า อ่า ทั้งสมองแล้วก็ทั้ง ร่างกาย มันจะเริ่มโล่งขึ้น มันจะมีความโฟลว์มากขึ้น มันก็จะทำให้เราแบบ เออ รู้สึกว่า เอ้ย โอเค บางเรื่องมันก็ควรจะปล่อยวาง บางเรื่องเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดก็ได้ ตอนนี้เนี่ยดูแล สุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีก่อน เนาะ ก็อ่า ก็อยากจะแนะนำโดยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่าเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ถ้าอยากจะแนะนำอะไรหรือควรจะไปทำอะไรเพิ่มเติมดีนะคะ เพื่อให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมากขึ้น นะหรือใครที่มีความสุขอยู่แล้วเนี่ย อาจจะอืมฉันจะไปทำอะไรเพิ่มเติมดีนะ หรือว่าใครจะแนะนำให้ฉันไปทำไปทำสวยหรือเปล่าอ่ามาถึงก็เป็น Queen of Pentacles เลย ไพ่คู่เกิดขึ้นนะอ่ะ มี The Lover ด้วย โอ้โห ทำไมไพ่ออกมาดีอย่างนี้ แต่ มีอ่ะเดี๋ยวให้ดู แล้วก็ ไพ่ใต้สำรับนะคะ นี่ไม่ได้เลือกไว้เองนะ นี่สลับสับไพ่ตลอดก็คือ ได้คิงเหรียญได้ควีนเหรียญด้วยนะคะ ถ้าถามเรื่องความรักเป็นไปได้ว่า เร็วๆนี้ไม่รู้แหละ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน หนึ่งวัน สองวัน อันนี้เรากะเวลาไม่ได้เพราะว่า เอ่อเราไม่ได้ถามไพ่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ ก็คาดว่าจะ มี คนมามอบความรักให้สำหรับคนโสดนะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะต่อการคนคุย หรืออะไรแบบนี้อาจจะมีการเลื่อนสถานะขึ้น นะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover มาคู่กันกับ Ten of Cups เนี่ยโอเค เป็นไพ่ที่โอเค แล้วพวกคุณจะต้องมีการตัดสินใจเลือกในสถานะนี้แน่นอน การจะเลือกทำอะไรแล้วก็ต้องเลือกดีๆนะ เพราะว่าบางสถานะนั้นมันมีผลต่อทั้งชีวิตของเรา อ่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆมี คนที่แบบคบกันเป็นแฟนอย่างเงี้ยผู้ชายมาขอแต่งงานอ่ะ คุณจะทำยังไง มันก็คือทางชีวิตที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตกับเขา ก็เลือกดีๆนะคะ เออ เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คือมันก็โอเคอ่ะ มันก็โอเคหมดเลยนะ เออ อันเนี้ย แต่ว่าไพ่ใต้สำรับถึงจะเป็น The Moon นะคะ The Moon เนี่ย มันก็จะเป็นความสับสนที่คุณอาจจะต้องคิดเยอะขึ้น อ่ะ หลายๆคนพลังงานน่าจะแบบค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วที่เข้ามาชมนะ พลังงานวันเนี้ย อาจจะต้องคิดเยอะขึ้นสำหรับในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ หน้าที่การงานอะไรต่างๆก็ตาม หรือความรักใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาตอนเนี้ย คุณจะมีความคิดเยอะขึ้น นะ อาจจะมาจากประสบการณ์จากในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น อดีตที่เคยผิดหวังเสียใจหรือ แม้กระทั่ง อดีตที่เคยทำดีละ แต่มันรู้สึกว่ามันยังดีไม่พออะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ ไม่ ไม่ได้แบบ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะคะ ในการตัดสินใจในแต่ละเรื่อง หรือบางคนอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ อาจจะเป็นหน้าที่การงาน อาจจะไปสมัครงานไว้หลายที่ อ่ะ แน่นอนว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเริ่ม เริ่มไปได้ในระดับหนึ่ง แต่บางส่วนก็ยังไม่ ไม่ใช่ว่าจะโอเคนะ แต่บางคนอาจจะเริ่มมีการ เอ้ย หาลู่ทางหาช่องทางงานใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะมี งานที่รับคุณมาแล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลือก นะ แต่ก็ให้เลือกตัดสินใจในสิ่งที่คุณรักคุณชอบที่สุด แบบ เออ เราก็ไป อย่างเราเคยไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างนี้มาเนาะ เราก็ต้องมีเซนส์ว่า เออ ที่เนี้ยเราโอเคนะ กับอีกที่นึง เงินอาจจะดีกว่า แต่เรารู้สึกว่า ใจเรามันบอกว่าไม่โอเค ลองถามหัวใจดูแล้วจะได้คำตอบนะ เหมือนกับหลายๆคลิปที่เราเคยพูดให้ฟังบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราไม่รู้จะตัดสินใจยังไง นั่งนิ่งๆ แล้วถามหัวใจตัวเอง หลายครั้งที่เราเคยเป็นแบบนี้แหละ นั่งนิ่งๆ แล้วถามหัวใจตัวเอง แต่หัวใจบอกว่า เฮ้ย อย่าลงทุนกับเรื่องนี้นะ แต่เราดื้อ ไม่เอาอะอยากลองดู มันก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรอ พอเราดื้อปุ๊บเนี่ย มันเหมือนโดมิโนอะที่แบบเราผลักลงไป มันล้มเป็นแถบๆเลยอะ เออ ก็เลยแบบ เออ ต่อไปเราจะ ไม่ ไม่ ไม่ดื้อกับหัวใจตัวเองละ เราจะเชื่อ ในสิ่งที่ ใจเราบอก ในสิ่งที่เราทำไปแล้วเราสบายใจ หลายๆอย่างเนี่ย ณ ตอนนี้ที่ปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าการตัดสินใจของเราจะตัดสินใจยังไงเนี่ย แล้วมันทำให้ชีวิตเราเดินไปแบบไหน โอเค เราก็ไม่คิดว่าการตัดสินใจของเรานั้นมันเป็นเรื่องผิดพลาด แต่มันเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าเราตัดสินใจแบบนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราได้เรียนรู้อะไรจากการตัดสินใจครั้งนี้ อืม ถ้ามันเป็นการตัดสินใจที่ดี เราทำถูกต้อง โอเค แต่ถ้ามันเป็นการตัดสินใจแล้วทำให้ ชีวิตเราเปลี่ยนหรือเกิดอุปสรรคหรืออะไรใดๆก็ตามที่ทำให้เราแบบต้อง active มากขึ้น อ๋อ โอเค เราก็จะได้เรียนรู้แล้วว่า ด้วยเหตุที่เกิดแบบนี้เราเลือกทางนี้ มันก็เลยทำให้เราจะต้อง active มากขึ้นอะไรแบบนี้นะ อืม ก็เป็นโดยประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังในความรักนะคะ สุขสมหวังในทุกๆเรื่อง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้มีโชคลาภเงินทองนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ